สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาต่อสายวงจรทั้งสองแบบกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอา Node MCU 8266 ต่อกับ breadboard กันนะคะ โปรเจกต์นี้นะคะคือการใช้ปุ่มควบคุม LED โดยเขียนโปรแกรมบน ESP 8266 ให้อ่านสถานะของปุ่มกด ถ้าถูกกด High สั่งให้ LED ดับ ส่วนถ้าปล่อยปุ่ม Low สั่งให้ LED ติด แล้วเราก็จะต่อสวิตช์เข้ากับตัว breadboard เลยนะคะ และเราจะต่อขากาวเข้ากับขั้วลบนะคะ จากนั้นหยิบตัวต้านทานมาต่อที่ขาสวิตช์เลยค่ะ ต่อที่ขั้วลบเหมือนกันเลยค่ะ สาย jumper ตัวผู้กับตัวผู้นะคะ เสียบที่ขาสวิตช์กับขั้วบวกเลยค่ะ เสียบที่ D2 ให้ตรงกับขาสวิตช์นะคะ จากนั้นหยิบหลอด LED มาติดกับตัว breadboard เลยนะคะ จากนั้นเสียบสาย D1 ให้ตรงกับขั้วบวกของหลอด LED เลยค่ะ ตรงขาตัวต้านทานนะคะ ให้เสียบที่ขั้วลบค่ะ เสียบสาย USB เข้ากับตัวโน้ตบุ๊กเลยค่ะ ลองรันกันดูเลยนะคะ ไฟก็จะติดแล้วค่ะ ให้อ่านสถานะของปุ่ม ถ้าปุ่มกด High สั่งให้ไฟดับ แต่ถ้าปล่อยปุ่ม Low สั่งให้ไฟติดค่ะ
แบบที่2นะคะ เราจะเอาหลอดไฟ LED มาเสียบออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นำสวิตช์มาเสียบไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เอาตัวต้านทานมาเสียบไว้ตรงขาของสวิตช์นะคะ นำตัวต้านทานตัวที่2มาเสียบให้ตรงกับขั้วลบของไฟ LED นะคะ หลังจากนั้นก็เอาสายจ้ำตัวผู้กับตัวผู้นะคะ มาเสียบไว้ที่ขาขั้วบวกของไฟ LED นะคะ และสายจ้ำตัวผู้กับตัวผู้นะคะ มาเสียบไว้ตรงขาของสวิตช์อีกด้านนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทดลองเสียบกันเลยนะคะ ปรากฏว่าไฟติดแล้วนะคะ ถ้าเรากด High ไฟก็จะดับ แต่ถ้าเราปล่อย Low ไฟก็จะติดนะคะ